เดี๋ยวเราจะเอา ตัวนี้ สีเขียว เอาสีเขียวไปให้น้องก้าว กันครับ
ไปแล้ว
เนี่ยน้องก้าวดูเร็วไทโยเอามาส่งแล้ว ไทโยเอาของมาส่งให้ เอ้เฮ้อไทโยเอาของมาส่งให้ อุ๊ยกัปตันเลี้ยวไปไหน
น้องโดครับผม เราเป็นกัปตันมาหาครับผม ชอบไหมครับ
เร็วทำไงก่อน
ชอบก็หยิบผมไปเลยครับผม
ทำไงก่อนครับแล้วหยิบไปเลย
นี่อยู่นี่
ทำไงก่อนแล้วหยิบไปเลย น้องก้าวครับ ทำยังไงก่อน ทำไงก่อน ไหว้สวยๆด้วย